เช็คสิทธิ์ด่วนวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โอนเงินเยียวยาให้อีกจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนราย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้ามาตรการเยียวยาเงิน ห้าพัน บาท ในช่วงวันที่ แปด ถึง ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ได้โอนเงินให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์แล้วจำนวน สี่จุดเก้า ล้านรายนะคะ คิดเป็นจำนวนเงิน สองจุดห้า หมื่นล้านบาท ซึ่งในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสามก็มีกำหนดทยอยโอนเงินให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์อีกจำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านรายนะคะ ส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะดำเนินการโอนเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์อีกจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนรายนะคะ ซึ่งก็ถือเป็นจำนวนสูงสุดต่อวันนะคะ ตั้งแต่เริ่มดำเนินโครงการมานะคะ ดังนั้นตั้งแต่วันที่ แปด ถึง ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสามก็จะมีผู้ที่ได้รับเงินเยียวยารวมทั้งสิ้น เจ็ดจุดห้า ล้านรายนะคะ คิดเป็นเงินจำนวน สามจุดแปด หมื่นล้านบาทนะคะ นอกจากนี้นะคะก็มีความคืบหน้าในด้านอื่นๆที่น่าสนใจนะคะ ก็ได้แก่มีผู้ขอยกเลิกการลงทะเบียนจำนวน เก้าจุดสี่ แสนราย ขอทบทวนสิทธิ์จำนวน สามจุดสี่ ล้านราย ขอสละสิทธิ์จำนวน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ราย และมีกลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติมจำนวน หกจุดสาม ล้านรายได้เข้ามากรอกแบบสอบถามออนไลน์เรียบร้อยแล้วจำนวน ห้าจุดสอง ล้านรายนะคะ ยังคงเหลือผู้ไม่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกจำนวน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านราย จึงขอให้เร่งเข้ามากรอกแบบสอบถามที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เพื่อประโยชน์ในการรับสิทธิจากมาตรการอย่างรวดเร็วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ